ต่อไปนะคะมาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับการผ่าตัดเปิดตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดเปิดหัวตาหรือว่าการผ่าตัดเปิดหางตานะคะ การผ่าตัดเปิดนะคะภาษาเกาหลีก็คือ 트임수술 트임수술 ก็คือการผ่าตัดเปิด เป็นการผ่าตัดเพื่อขยายขนาดของรูปตาออกไป คำว่า 트임수술 ก็คือมาจากคำว่า 트임 트임 ก็คือการเปิดหรือว่าการกรีด บวกกับ 수술 ก็คือการผ่าตัดหรือว่าการศัลยกรรม และยังแปลว่าการรักษาได้ด้วย 트임수술 ก็คือการผ่าตัดเปิด อ่ะ มาดูคำแรกนะคะก็คือ 앞트임 앞트임 ก็คือการเปิดหัวตา ถ้าเราแปลตามตัวนะคะก็คือการเปิดข้างหน้านั่นเอง ก็คือมาจากคำว่า up ก็คือข้างหน้า บวกกับ 트임 ก็คือการเปิด ก็จะได้เป็น 앞트임 ก็คือการเปิดหัวตา ถ้าเราอยากเพิ่มการผ่าตัดเข้าไปด้วยก็คือเพิ่มคำว่า 수술 เข้าไป ก็จะได้เป็น 앞트임수술 앞트임수술 ก็คือการผ่าตัดเปิดหัวตานั่นเอง ต่อไปนะคะมาดูคำว่า 뒤트임 뒤트임 ก็คือการเปิดหางตา หรือถ้าแปลตามตัวก็คือการเปิดหลังนั่นเอง หรือว่าการเปิดข้างหลังนั่นเอง ก็คือมาจากคำว่า 뒤 ก็คือข้างหลัง บวกกับ 트임 ก็คือการเปิด ก็จะได้เป็น 뒤트임 ก็คือการเปิดหางตา หรือถ้าแปลตามตัวก็คือการเปิดข้างหลังนั่นเอง แล้วก็นะคะคำต่อไปก็คือ 위트임 위트임 ก็คือการเปิดบนตา มาจากคำว่า 위 ก็คือข้างบน บวกกับ 트임 ก็คือการเปิด เราก็จะได้เป็น 위트임 ก็คือการเปิดบนตา แล้วก็นะคะคำต่อไปก็คือ 밑트임 밑트임 ก็คือการเปิดใต้ตา หรือการดึงหางตาลง ถ้าแปลตามตัวก็คือการเปิดข้างใต้นั่นเอง มาจากคำว่า 밑 ก็คือข้างใต้ บวกกับ 트임 ก็คือการเปิด เราก็จะได้เป็น 밑트임 ก็คือการเปิดใต้ตา หรือว่าการดึงหางตาลง อ่ะ ทีนี้นะคะ ก็มาดูภาพประกอบนะคะว่าการเปิดหัวตาหรือว่าหางตาอยู่ตรงไหนนะคะของตา เราจะได้นำไปใช้พูดได้ถูกต้องนะคะ มาดูภาพแรกนะคะก็คือตรงนี้นะคะก็คือ 앞트임 앞트임 ก็คือถ้าแปลตามตัวก็คือการเปิดข้างหน้า หรือการเปิดหัวตานะคะก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเขาจะเปิดตรงนี้ แล้วก็ 뒤 트임 ก็คือการเปิดหางตา หรือถ้าแปลตามตัวก็คือการเปิดข้างหลังนั่นเอง ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็นะคะ 밑 트임 ก็คือการเปิดใต้ตานะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็นะคะมาดูภาพประกอบที่สองนะคะ 뒤 트임 ก็คือการเปิดหางตาหรือว่าการเปิดข้างหลัง รูปภาพที่สองนะคะจะอยู่ตรงนี้ สังเกตนะคะว่าเขาใช้คำว่า 뒤 트임 เหมือนกัน แต่ว่านะคะตำแหน่งที่เปิดนะคะเปิดไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าความหมายก็ยังคงการเปิดหางตาหรือว่าการเปิดข้างหลังเหมือนกันนะคะ แล้วแต่ตำแหน่งที่เขาเปิดหรือว่ากรีดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะต้องดูภาพประกอบด้วยนะคะ หรือว่าบอกตำแหน่งนะคะว่าเขาเปิดหรือว่ากรีดตรงไหนนะคะ ส่วนภาพที่สองนะคะ เขาเปิดตรงนี้นะคะตำแหน่ง แล้วก็มาดู 앞트임 앞트임 ก็คือการเปิดข้างหน้าหรือว่าการเปิดหัวตา รูปภาพที่สองเขาจะเปิดตำแหน่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกเขาให้ดีๆนะคะว่าเปิดตรงไหนนะคะ 앞트임 ก็คือการเปิดข้างหน้าหรือว่าการเปิดหัวตานั่นเอง ภาพที่สองเขาจะเปิดตรงนี้ แล้วก็นะคะ 위 트임 위 트임 ก็คือการเปิดข้างบนนะคะ มาจาก 위 ก็คือข้างบนนะคะ การเปิดข้างบนนะคะ เขาจะเปิดตรงนี้นะคะสำหรับภาพที่สองนะคะ ดูตรงขาวๆนะคะ ตำแหน่งที่เขาจะเปิดนะคะ หรือว่ากรีดนะคะ 앞트임 ก็คือการเปิดข้างบนหรือว่าด้านบน แล้วก็มาดูการเปิดด้านล่างนะคะ ก็คือ 밑 트임 밑 트임 นะคะ ก็คือการเปิดด้านล่างหรือว่าการเปิดใต้ตานะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ ดูตำแหน่งขาวๆของเขานะคะอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็ไปจำนะคะ เราจะได้พูดได้ถูกต้องนะคะ ทวนอีกทีก็คือ 앞 트임 ก็คือการเปิดหัวตา 뒤 트임 ก็คือการเปิดหางตา 위 트임 ก็คือการเปิดบนตา แล้วก็ 밑 트임 ก็คือการเปิดใต้ตา หรือว่าการเปิดด้านล่างนั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็ไปจำนะคะ